CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100%ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม ROV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Amily นะฮะ เกือบลืมชื่อไปแล้วเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในเรื่องของสาย ผสมแล้วกันจะ มีทั้งกัน damage และมี
Live in the sun,
damage นะครับ
die in the shadows.
ถ้าเป็นในซีซั่นก่อนๆแบบประมาณ 3-4 ซีซั่นแล้วมั้งที่เขาเอามาแข่งกันนะครับจะเป็นสาย เกราะเขียวพวกเถาวัลย์จะออกเป็นพวกสายแท้งล้วนๆเลยที่เอามา offlane ชนกับโอเมนนะครับ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
แต่ว่า ปรับ เปลี่ยน เป็นกิ้งก่านะครับเราเหมือนกิ้งก่ามันเหมือนตามซีซั่นไปนะครับ ไม่ออก damage เลยมันก็จะไปล้วง carry ยากนะครับ carry เกมนี้เป็นโบบารอนนะจ๊ะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วบางทีในแข่งก็จะมี no carry นะครับก็คือไม่มี carry เอา carry มาเป็นพวก fighter อย่างพวกโบบารอนมานะครับแต่โบบารอนใน patch นี้ก็โดน nerf แต่ยังเก่งอยู่นะ ครับ
I don't know much.
แต่ในเรื่องของ Amily เราสามารถชนกับยีน่า และในเรื่องของโบบารอนได้ทั้งสองตัวนะครับ เอ้ยเอาตัวนี้ก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> โอมาเล่นต้นเกมนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะโอมานานๆทีจะเห็นนะครับ โรมมิ่งใน patch นี้
Has been defeated. An enemy has been defeated.
เกมนี้เหรอ damage ผมว่า
Enemy has been defeated.
มันพอแหละมันล้นเลยครับแล้วมันเป็น carry 2ตัวถ้ายืนได้นะครับ เราก็เหมือนจะ เป็นสายแท้งยืนให้อีกตัวหนึ่งพอเวลาเรากด ulti มันจะแข็งทันทีนะครับ แต่เล่นยากนะหาเกมเล่นได้ยากนะครับกว่าผมจะเจอแบบ โบอยู่เลน carry offlane เป็นยีน่าอะไรเงี้ยยีน่ามันเจออยู่แล้วนะครับ แต่โดยรวมดูองค์ประกอบอะไรเงี้ยหยิบได้เกมนี้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เช็คกันนิดนึง อยู่แล้วโอ้แม่งอยู่พุ่มโน้น มึงมาเลยสวนว่า วิ <laughs> ข้อเสียของยีน่า คือมันยืนข้างหลังใกล้ๆแล้วมันถ้าเขาจะฟิกอะคือมันเลยเนี่ยครับ โอเคเอา Dark Slayer ไปครับตอนนี้ผมยังไม่เล่นดีกว่า เป็น timing ของป่าเลยครับ หมายถึง ฝั่งเราได้มังกรไปแล้วเขามาเอา Dark Slayer นะครับมันก็เป็นแบบป่ามันต้องมาเอา timing นี้
An ally has been defeated.
หาการ buff แดงให้เพื่อนหน่อยนะครับ
Has been defeated.
I don't know much, but I know how.
ไอ้มันขึ้นไปหาปะ
Right there.
เคลียร์ให้เพื่อนเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่4 นาทีก็ยังไม่น่าเป็นปัญหาอะไรสำหรับการป้อมนั้นตรงนี้ ก็จะมีเกาะขาวขึ้นนะถ้ายีน่ามันตีนะครับว่าพุ่มเดิม
ถูกโจมตี
อยู่พุ่มนี้ว่าใส่ได้นะครับไม่ต้องกลัวแบบ ไม่ต้องตื่นเต้นเลยอะ เดินเดินลงไปนะครับคล้ายๆอารมณ์โอเมน ตีข้างหลังนะครับ โอเมนออฟปองศักดิ์ ตีข้างหลังทะลุถึงหัวใจ โอ้ตายปะ โอ้โหกูโดนกระสุนคีบโอ้โหโคตรเวร กูโดนมวยต่อยกูยังรู้สึกดีกว่าอีก โอเคชิ้นแรกนะครับเรามาว่าในเรื่องของ เจาะเหลือง แพทนี้เอาเจาะเหลืองนะครับโดยที่ fighter หรือว่าตัวแท้งๆมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเราไป gank โบบารอนสมมติว่าเราไปต่อยโบบารอนอะไรอย่างนี้ไปเตะเขานะครับ เขาก็จะออกเป็นพวก Frost Guard มาอยู่แล้วนะฮะให้ตัวมันแข็งหน่อยถ้า Broken Spear มันเจาะไม่ค่อยเข้านะครับ Broken Spear มันเจาะแบบ พวกตัวบางๆเลยไม่มีเจาะเกราะไม่มีเกราะอะไรอย่างเงี้ย มันจะแรงกว่านะครับ
Live in the sun or die in the shadows.
เรื่องของมวยก็เดี๋ยวประมาณกลางเกมผมจะออกทอยนะครับ จะหยุด ความห้าวของเขาซะ โอ้โหโลกสวยๆ เฮ้ย flicker ว่ะ <laughs> เสียอย่างเดียวนะครับดีทุกอย่างเอมิลี่ผมชอบทุกอย่างครับ mobility ช้าบนทุกคลิปนะครับ ตัวแข็งเตะแรง เวลาเราดวลกับเขานะครับมี passive bonus ขึ้นมา 50% เลยนะ ไม่น้อยนะ 50% ก็คือครึ่งนึงเลยด้วย ปกติก็จะเห็นเป็นสาย cri เนาะ คือบางเกมอะ damage มันล้นพอแล้วนะครับเราเล่นเป็นสายแบบไฮบริดค้ำหน้าให้เพื่อนได้ ไม่ก็ล้วงให้เพื่อนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเคลียร์แค่นี้นะเดี๋ยวแล้วก็ให้เพื่อนฝากกันป้อมกลางนะผมต้องรีบไปการป้อมล่าง แยกหน้าที่กันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นใน rank แบบ Diamond อะไรมันจะยากหน่อยมันไม่ค่อยกันป้อมกันนะครับ <laughs> เล่นล่าสุดเมื่อไหร่นะแต่ไม่ค่อยอยากเล่น rank นั้นนะ ไม่ได้บูลลี่นะแต่แบบ ลองดูครับลากสกงลาก skill อะไรเงี้ยเอ้ยลากตรง map อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมากันนะครับ ถ้าให้รู้เรื่องก็ประมาณ Commander ขึ้นน่าจะรู้เรื่องขึ้นนะฮะ ใครฝ่ามัน Diamond ขึ้นมาผมว่าสบายจริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าไปงั้นเลยเหรอ <laughs> ผมก็รอรับเข้าใจเว้ยผมก็รอรับอยู่เว้ยว่า แต่มึงก็เข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน มึงก็บางลาจันเกินบางทีอ่ะ เพื่อนจะล่อไอ้ตัวนี้ให้นี่แหละสวยอ่ะเพื่อนจะล่อคีร่าให้ เห็นแล้วแหละว่าเลือดเขาโลแล้วก็กดอันติพยายามนู่นนี่นั่นอยู่ครับ ไม่เข้าไปเจ็บประจันบาน <laughs> ดูนะตรงนี้ก่อนนะครับก็ผมขี้เกียจตัดนะครับ
I will end this.
ให้ดูเกมยาวๆไปเลย เกิดมาทำอะไรบ้างนะครับเกิด เดินเล่นนี่ครับรออะไร ชิ้นที่2นะครับผมจะออกเป็นทรอยใหญ่ไปเลยอันนี้แล้วแต่เกมด้วยนะครับผมหมั่นไส้ มวย ผมก็เลยออกทอยแล้วก็มันเป็นคีร่าด้วยแหละสายเวทนะครับ พี่พูดอย่างนี้พี่ไปออกของกันของคีร่าเลยครับไม่ครับกดอันติชนะเลย รอเฟนิกมาเลยครับก็เล่นให้ก่อนแล้วกันนะครับบีบมาให้ลงด้านล่างแล้ว กักด้านบนไว้ครับเรียบร้อยลงมาด้านล่าง เนี่ยไม่ค่อยเจ็บครับโบบอลลอนที่โดน nerf มาก็ เรียบร้อยฮะ สู้ง่ายขึ้นสู้ง่ายขึ้น ก็จะกบรวบรวยจัดเลยวะ KFC อ๋อนี่มันคริสต์มาส แม่ ไม่รู้ว่า KFC จะมี XRV อีกเมื่อไหร่นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าตัวต่อไปใครจะถือไก่ ขอมันถือแบบ วิ่งส่งวิ่งสับอะไรเงี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลอยจัด
Family above all.
เก็บเงินไปก่อนนะฮะ จริงไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปเงินเท่านะเงินเท่ากันแล้วยืนวัดกับกีน่าแต่วัดแบบมีเชิงด้วยนะครับหลบ ตอนนี้เขาแบบประกบดาบนิดนึงสบายสบายครับกดอันติ
Team has destroyed a tower.
มันจะรัด damage ไง อันนี้ test ใน rank ที่คนเขาเล่นเป็นกันด้วยนะครับไม่ได้ test แบบ ประมาณคอนต้นเอาไป content ขำๆอันนี้ก็จริงจังนิดหน่อย โอ้โหแม่ง flicker ว่ะโทษทีเพื่อน ก็เป็นตัวโซนได้หนึ่งตัวนะครับ เหมือนเป็นเหมือน support ที่มี damage เอาสุดเลยดีกว่า <laughs> ปกติเราจะล้วง carry ก่อนนะครับ แต่ว่า ใครเป็นพุ่งหน้าผ่านกูไปวะนะ มาแล้ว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  อุ้ยอุ้ย <laughs> damage เอลสูตรงนั้นครับ เมื่อกี้ที่เห็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวหลังๆเลยผมแค่ stun ให้เขาเฉยๆพุ่มนี้เป็น กูโดนเกียนว่ะโอ้โหกบโดนเกียน <laughs> ไม่ครับก็ พอเราออกทอยมาใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยได้กลัวไอ้พวกเวทและในช่วงต้นเกมก็มาดิเพื่อนผมก็มาเหมือนกันเพราะว่าหลมรอเพื่อนผมแล้วกด ulti มา เอาสองตัวเลยกูคนเดียวเพื่อน เดี๋ยวมาช่วยก่อนฮะ ผมว่ามันขึ้นบนว่ะเพื่อน สวย <laughs> ไม่บนก็ซ้ายอ่ะ สวยเลยครับ ตอนนี้ ปัญหาสำหรับเอมิลี่ที่ผมพบนะครับผม buff ฟ้าแม่งหมดไปเร็วชิบหาย เฮ้ยแม่งเอ้ยเกโต้ นี่ครับหลังจากที่เราได้ทอยมาใช่ไหมผมก็จะขึ้นเป็นดีมิลิเชอร์เลยนะครับ เน้นผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมเน้นนะครับเน้นค้ำให้เพื่อนมันก็แบบนานๆเลย นี่โบบอลอนนี่ก็ cooldown เยอะขึ้นกี่วิวะ10 วิไหมแล้วก็สมมติว่าจาก ulti เขาอยู่ได้นานถึง10 วิแผ่นนี้ก็อาจจะเหลือ8 วินะครับ ขอให้เขาแบบกด ulti แบบเมื่อกี้ได้ก็พอแล้ว
Is my strength.
เขาค่อนข้างหลอนอยู่ครับ <laughs> ค่อนข้างหลอนอยู่ครับเอมิลี่แม่ง มาปุ๊บกด ulti ตีไม่เข้า ดีมิลิเชอร์ครับ เมื่อกี้ลากหน่อยครับ ประสบปัญหาผมว่าเพื่อนๆประสบปัญหากันอยู่แบบ creep แม่งไม่เข้าป้อมเว้ยต้องลากมาหน่อย ไม่งั้นแม่งก็ยืนอยู่หน้าป้อมมันก็ตีกันอยู่นั่นนะ มาอันนี้ก็มันจะมีให้เลือกเพื่อนๆออมนิอาร์มแต่ว่าชิ้นสุดท้ายอ่ะ มองดูว่าผมออกดาบแดงใช่ไหมแล้วก็เป็น โอดินวิลดีกว่าแต่มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่แรงที่สุดนะครับก็จะออกแบบของกัน ยืนค้ำหน้าให้เพื่อนแล้วกันนะฮะ โอเค <laughs> แต่คากำแพง บางทีเราไม่ต้องใส่สุดกับแทงก็ได้นะใส่อันนี้ดิ ไม่เห็นเด้อไม่เห็นเด้อกูแค่เดาเฉยอุ้ย โอ้โหมวยแม่งแอบสวยจัด โอ้ตบมือเลยครับรออะไร มวยเล่นสวยจัด เอาเรื่องเหมือนกัน carry ของเราแล้วปั่น spin เข้าไปเหมือนกับโซนิก สีตัวสีฟ้าโอ้โหแต่ว่าไม่ไหวกับโบบารอนเหมือนกันครับตัวมันยังเก่งอยู่ใน patch นี้และ triple kill เป็นของทางเอลสูไปนะตรงนี้กระโดดเข้ามาแล้วเสีย skill หนึ่ง skill สองไปหมดครับติเบตที่คอยรีเข้าไปแล้วซูม ยังไม่โดนนะครับ ยังไงสิ รวบมาแล้วยังหลบรวบแล้วสวนด้วย2แล้วมี flicker ไหมแล้วติดเคียวอยู่ครับ เข้ามาเอ้า ช็อตเด็ดช็อตมันนี่ครับ ลูกซองเต็มหน้า แรงนี้พอไว้ใจเอลสูได้ครับ ถ้าแบบ คอนต้นก็แบนแม่งซะ <laughs> ไม่ได้พวกกวนตีนะแบนแม่งซะ อันนี้ก็ แบนตาม rank นะครับแบน rank แบบ กลางๆผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแบนอะไรกันนะฮะ แต่แรงนี้มันก็ตอนนี้นะก็จะมีหมิง แก๊กมีนะฮะ ไอหมิงนี่ตัวดีเลยแผ่นเนี้ย ปล่อยมาไม่ปวดหัวจัด อ๋อเพื่อนกูปิดหลังอะปิดหลังไปโปรลีก โอ้มันไม่เดินลายนี้ มันไปแอบพุ่มไปจะไปว้าไปสองคน ยาเพื่อน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับเอมิลี่ทำ wave ช้า ถ้าเทียบกับวีน่าแล้วตุ้มตุ้มตุ้มวีน่ามันเคลียร์แล้วไปเคลียร์แล้วไปครับ เฮ้ยเพื่อนเปิดพุ่ม <laughs> เรียบร้อยวันนี้ก่อนอติ โอ้ เลือดไม่ลดเลยอ่ะ โอ้โหคำของฟอร์เรนมาเลยเลือดแม่งไม่ลดเลย อันนี้ดามที่ถูกตานะครับ ตัวมันก็จะเก่งๆหน่อย ลองดามมาเจอฟอร์เรนเนี่ย งีดดิ <laughs> ใครมันจะบ้าไปชกกับฟอร์เรนวะ รวบให้ บุตรบาท จะไปเชื่อมาก่อน โดนแซวเนี่ยผมออกที่ไปเชื่อทุกคลิปไปอ่านคอมเมนต์มาอยู่ <laughs> ของมันดีอะของมันดีมันต้องออกไป fighter ทุกตัวแม่งแทบจะออกกันหมด อ่ะ เรียบร้อยเมื่อกี้ติด passive ดาบแดงที่ เลือดน้อยแล้วเตะ 100% กูเตะป้อมเตะป้อม เตะคน เรียบร้อยครับเกมนี้ ประมาณนี้ครับผมก็พยายามหาตัวที่เป็นตัวนอก meta นะที่เล่นกับพวกตัว meta ได้นะฮะมันก็ยากหน่อยนานหน่อยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเล่นได้เลยปุ๊บปั๊บนะครับ ชนะทั้ง2เลนนะครับแล้วก็ออกของกัน ป่าไว้เราจะได้ไม่ เสียทีเขานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเอมิลี่สายผสมนะครับมี damage กับสายแทงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดียามเช้าสวัสดีจ้า